สวัสดีค่ะพบกับเมจิ คัดกิ่งรักนะคะ วันนี้นะคะมาพร้อมกับรายการสายมูต้องมาค่ะ โอ้โห อยากจะบอกว่าสถานที่นี้นะคะเมจิมาเป็นที่แรกเลยค่ะ ไม่เคยมาเลยนะคะ ครั้งแรกในชีวิตเลยค่ะ แต่ว่าไม่ได้มาคนเดียวนะคะ มาพร้อมกับผู้รู้ค่ะ มาพบกับอาจารย์ที่จะเป็นกูรูนะคะ พาเมจิมาไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นี่กันเลยดีกว่าค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์
สายมูต้องมาของเราเนี่ยประเดิมเทปแรก
ค่ะ
EP แรกเลยนะครับน้องเมจิเคยมาที่นี่ไหม
ไม่เคยเลยค่ะ
รู้ไหมว่าคนที่มาที่นี่คนที่ดูรายการวันนี้นะครับคุณก็จะสามารถเสริมดวงเสริมทรัพย์รับโชคกับเรากันเลยทีเดียว
เรียกว่าเอางี้ดีกว่าวันนี้นะคะ เดี๋ยวเราอ่ะจะแบบมีการไหว้เนาะและการมูอะไรกันต่างๆนานานั้น เดี๋ยวคุณผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนะคะ เพื่อนๆของเราเนี่ยนะคะ มูไปพร้อมกับเราได้เลยค่ะ
เห็นด้านหลังหลายๆคนก็ต้องอาจจะเอ๊ะพาไปไหนพาไปที่ไหน
ที่ไหนอะไรยังไงก่อน อาจจะมีคนแบบเมจิเยอะฮะที่ไหนหรอไม่รู้จักอย่างนี้
วันนี้ ใก ล้ได้ยินแต่ชื่อเสียงแต่ไม่เคยเดินทางมาที่นี่เดินทางมาง่ายมากครับนะครับตรงนี้เราอยู่กันที่
ค่ะ
อากงเซียนแปะนะครับเซียนแปะโรงสีที่หลายๆคนบอกว่าเอ๊ะเคยได้ยินแต่ชื่อเคยได้ยินหลายๆอย่าง
จริงๆเคยได้ยินแต่ชื่อเสียงเรียงนามค่ะเพราะว่าหลายๆคนเนาะจะบอกว่าคนรอบข้างของเมจินะ คือกิตติศัพท์แบบได้ขอแล้วได้จริงๆเมจิต้องไปนะ
คนเรามันไม่ดวงดีตลอดหรอกมันก็มีขึ้นมีลงฮะตอนจังหวะลงไม่รู้จะไปไหนยังไงดีหลายๆสิ่งหลายๆอย่างของรายการของเรานะครับจะนำเสนอแต่ข้อมูลของความเป็นจริงนะครับและก็ที่สำคัญนะครับเราพิสูจน์แล้วว่ามันได้จริงถึงมาแชร์ประสบการณ์กันต่อ
เชื่อว่าหลายๆคนที่เคยมาแล้วนะอาจจะขอแล้วก็ได้แล้วก็อุบอิบอยู่ที่บ้านเนาะเขาบอกว่าถ้าได้แล้วให้กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ที่นี่ครับนอกจากว่าพวกเราจะพามาประกอบพิธีต่างๆมาขอพรนะครับเป็นไกด์ไลน์นะเรายังมีกูรูผู้รู้ที่ประจำสถานที่นี้เลยไม่ต้องมโนกันเอง
โอ้นั่นน่ะสิอยากรู้ที่มาที่ไปแล้วเหมือนกัน
เดี๋ยวสักครู่นะครับแต่ก่อนอื่นเราก็จะต้องเข้าไปไหว้ก่อน
ได้เลยค่ะอ่ะ
มาไปครับตามพวกเราไปครับ
ไปค่ะ
เรามาถึงณจุดที่หน้าของอากงแล้วตั้งจิตดีๆนะนั่งลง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 ครับตั้งจิตดีๆนะครับพนมมืออธิษฐานกับอากงว่าเราชื่ออะไรนามสกุลอะไรเหมือนกับเรามาไหว้ผู้หลักผู้ใหญ่
ค่ะ นั่งลงนะคะ ค่ะ
การไหว้การบูชาสักการะและก็การขอพรกับอากง
ค่ะ
นะครับเราต้องใช้ใจของเราในการไหว้การอธิษฐานอันดับแรกเอ่ยชื่อนามสกุลของเรา
อ่า ค่ะ
มาไหว้เหมือนเรามารายงานตัวกับผู้ใหญ่
ค่ะ
และขอพรสิ่งสำคัญที่ห้ามเลยที่อื่นไม่มี นะครับที่นี่มีคือข้อห้าม
ค่ะ
ห้ามบน
<laughs> จริงว่า
เห็นเขาหิ้วของอะไรมานู่นเนี่ยนะห้ามบน
เข้าใจว่าบนได้มาโดยตลอดแล้วถึงแบบพอเราได้พอแล้วแล้วก็กลับมาแก้บนหลายๆที่จะเป็นแบบนี้เนาะ
ที่นี่มีสโลแกนขอได้ไหว้รับ
อ๋อขออย่างเดียวเลย
ขอเลยเราอยากได้อะไรเราเดือดร้อน
แล้วถ้าเราได้แล้วแล้วเราทำอะไรอ่ะ
แล้วก็กลับมาไหว้ท่าน
กลับมาไหว้ท่านอีกบอกว่าได้แล้วขอบคุณนะคะอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ ก็มาขอบคุณผู้ใหญ่ไงเพราะท่านไม่ต้องการอะไรจากลูกหลานเลย
<laughs> ใช่ไหม อ๋อ
แต่ครั้นี้ถ้า
เออดีจัง
บางคนอาจจะมีประเภทแบบว่ารู้สึกไม่สบายใจอยากจะเอาของมาถวายก็มีก็ได้ให้เรา
อืม ก็ได้ ก็เท่ากับว่าถ้าเกิดสมมติว่าเราอยากอาจจะมีของถวายเราจะนำมาเองก็ได้หรือเปล่าคะแล้วก็หรือว่าจะมาเอาที่นี่ก็ได้เนาะเขาก็มีบริการให้ใช่ไหมคะมีอะไรที่ห้ามไหว้สำหรับที่นี่ไหมคะ
ใช่ ได้ที่นี่ก็ได้ ใช่ โอ้ยที่ห้ามไหว้เลยนะครับคุณผู้ชมฟังนะอันดับแรกเลยเนื้อวัว
อ๋อ
ห้ามเด็ดขาดคือเนื้อวัว
อืม
นะครับสำหรับการที่จะมาไหว้อากง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอาจจะถวายเนื้อวัวหรือว่าเราจะกินเนื้อวัวอะไรไม่ได้คือถ้าเป็นเคล็ดไม่รับนะครับใครที่มาขอพรนะครับก็ควรจะ ถือศีล ปฏิบัติธรรมไม่กินเนื้อวัวไม่กินอะไรประมาณแบบนี้แล้วมาถวายบุญให้ท่านอย่างนี้ก็ได้เช่นกันนะครับ
อ่า ค่ะ
แล้วก็ที่สำคัญนะครับห้ามบนนะต้องห้ามบนเด็ดขาดเลย และการขอพรขอข้อเดียว
ข้อเดียวเลย
ขอชัดๆเลยขอข้อเดียว
ได้แล้วมาขอข้อใหม่
ได้ใช่มางั้นเราขอพรก่อนเลยดีกว่า
งั้นเรามาขอพรกันก่อนเลยค่ะ
ครับ
มา ค่ะอาจารย์เดี๋ยวเราจะต้องกลับมากงกี่ทีอะคะ
เรากราบอากงกราบ3 ครั้ง
สามครั้งปกติเหมือนเป็นพระเทศพรหมอย่างนี้ปกติเลยใช่ปะ
ต้องถือว่าอากงเป็นเทพ
เป็นเทพเนาะ
เซียนไงเซียน
อ่าก็ได้เลยได้ค่ะ
ก็กราบ 3 ครั้งจ้ะ กราบเสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว
ไปเดี๋ยวเราไปเจอกูรูผู้รู้ที่ดูแลสถานที่แห่งนี้กัน
ได้เลยค่ะสาธุเจ้าค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาเจาะลึกกันดีกว่า เพราะว่า บางครั้งอ่ะเราก็ไม่ได้เข้าใจแบบลึกๆ แล้วก็ไม่รู้ที่มาที่ไปนะคะของอากงเซียนแปะเนี่ยคือมีที่มาที่ไปอย่างไร
ใช่ อืม
ครับสวัสดีครับนะครับชัยนะครับ
พี่ชายค่ะ
ครับพี่ชายสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
สวัสดีค่
ชาย
สวัสดีค
ะ
ครับพี่ชายทำหน้าที่อะไรที่นี่ครับ
รับสวัสดีครับ ดูแลบริหารจัดการทางศาลานาทีทองสลิ
ครับ
ค่ะ
นะครับที่สถานที่แห่งนี้เรียกกันว่าศาลานาทีทองสลิหรือศาลอากงเซียนแปะโรงสี
อืมทำไม
นะครับ
สองชื่อล่ะครับ
นั่นน่ะสิค่ะ
ถามว่าศาลานาทีทองสลิ นาทีทองสลิคือชื่อของอากงเซียนแปะโรงสีนะครับ
อืม
นาทีทองสลิดอ๋อ
ใช่ชื่อของท่านคือนายนาทีทองสลินะครับเป็นชื่อ
ค่ะ
อ๋อ
ไทยส่วนชื่อจีนของท่านท่านชื่อว่าโง่กิมเคย
อืม
นะครับสมัยก่อนลูกหลานหรือลูกศิษย์จะเรียกท่านว่าเท่าแก่ นะครับจะเรียกว่าเท่าแก่เท่าแก่ลงสี
อืมเท่าแก่
เท่าแก่กิมเคยนะครับอากงท่านก็เหมือนกับชาวจีนพ้นทะเลของเราที่เดินทางมาจากประเทศจีน
อืม
นะครับแรกเริ่มเดิมทีของท่านเลยที่ท่านมาถึงประเทศไทยเราท่านมาแบกข้าวยกข้าวนะครับอยู่ที่โรงสี
อืม อ
จนกืระทั่งท่านสามารถเก็บหอมรอมริบมีเงินก้อนหนึ่งนะครับมาเข้าหุ้นเปิดโรงสีกับเพื่อนๆของท่านที่มาจากเมืองจีนสาเหตุที่ท่านมีชื่อเสียงโด่งดังเนื่องจากท่านเก่งเรื่องฮวงจุ้ย
ม
อืม
นะครับจะสังเกตว่าที่รูปของท่านจะมีไฟอยู่ที่กลางหน้าผาก
ค่ะ
อ่า
นะครับหนึ่งไฝนะครับลูกศิษย์ของท่านหลายๆคนเรียกท่านว่า
ค่ะ
อากงเซียนแปะเทพสามตา
อ๋อ เหมือนตาที่สามอยู่ตรงนี้
ใช่ อากงเซียนแปะเทพสามตาอาจารย์ของอากงเซียนแปะคือองค์ทีกงเทพแห่งฟ้าดินไม่ใช่ปึงเถ่ากงนะ
อ๋อ
เข้าใจผิดกันมาตลอดเข้าใจผิดมาตลอด
ครับ ไม่ใช่
บึงเถากงคืออะไรก่อน
นั่นไง
ถามว่าปึงเถ่ากงคือใครปึงเถ่ากงจริงๆแล้วคือเทพผู้ดูแลปกครองเรื่องท้องที่ท้องถิ่นณสถานที่นั้นๆ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
อากงเซียนแปะที่นี่เรามีแต่เรื่องของงานบุญการส่งมอบการให้การบริจาคช่วยการกุศลสถานสงเคราะห์ต่างๆสถาน
อ่านี่ ใช่ไหมคะ
ครับ
ที่แห่งนี้เราเน้นเรื่องงานบุญงานกุศลนะครับเมื่อทุกคนเข้ามาไหว้ขอพรแล้วก็จะได้รับสิ่งที่ดีๆ
ได้ ค่ะ
ครับ
สิ่งที่ถูกต้องกลับไปขั้นตอนการไหว้ขอพรจะมีชุดไหว้หรือไม่มีชุดไหว้ก็ได้ทุกคนมาไหว้สักการะด้วยใจที่ศรัทธาแล้วขอพรแล้วสำเร็จแล้วโอกาสหน้าผมเข้าใจว่าทุกท่านคงมาไหว้ขอบคุณท่าน
นั่นน่ะสิ
สมัยก่อนนะครับกลุ่มลูกศิษย์ของท่านอากงเซียนแปะโรงสีนะครับส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นนักธุรกิจต่างๆท่านเจ้าสัวในสมัยก่อนนู้นนะครับก่อนที่จะมาเป็น
ค่ะ
CP ณ ปัจจุบัน
ครับ
ชื่อบริษัทเจียไต ณปัจจุบันนะครับจากเจียไตมาเป็นเครือเจริญโภคภัณฑ์
ค่ะ
จากเครือเจริญโภคภัณฑ์มาเป็น CP Oil CP Group ณปัจจุบัน
ค่ะใช่
ธุรกิจของท่านเจ้าสัวปัจจุบันก็นับมูลค่าก็หลายแสนล้าน
ค่ะ
จะเป็นสหพัฒนพิบูลจำกัดเดลินิวกันยงวัฒนาผู้แทนจำหน่ายเครื่องใช้พวกอุปกรณ์เกี่ยวเรื่องวิศวิชิ
ครับ
นะครับ โตชิบ้า แกนสปอร์ต
อ
ทุกืท่านล้วนแล้วแต่เป็นนักธุรกิจที่มีชื่อเสียงโด่งดังระดับประเทศที่
ม
ครับ
นี่จะสังเกตว่าเข้ามาแล้วเราจะไม่มีตู้
ครับ
จำหน่ายวัตถุมงคล
ครับไม่มี
เรามีแต่มอบและแจกฟรีเช่นผ้ายันต์หลังจากที่ทุกคนเข้ามาไหว้ขอพรและกงเซียนแปะโรงสีตามขั้นตอนที่เจ้าหน้าที่แนะนำถูกต้องเรียบร้อยแล้ว
นี่ ค่ะ
ขอมงคลกลับบ้านไปเรียบร้อยแล้วท่านจะไปที่โต๊ะเจ้าหน้าที่ทางด้านซ้ายมือนะครับไปรับแจกผ้ายันต์ฟ้าประทานพรของอากงเซียนแปะพร้อมด้วยรูปถ่ายใบเล็กใบใหญ่
นี่ อ๋อ ค่ะ อืม
นะครับผงธูปอธิษฐานไปติดต่อขอรับที่เจ้าหน้าที่ได้
อ๋อ ผงธูปด้วยเหรออุ๊ย
ที่เขาไว้สำหรับจุดบูชา
จะบอกเคสเลยว่าสำหรับท่านที่เป็นเซลล์
เจ๋งอ่ะ
อืม
ขายที่ดินในหน้าผงธูปอธิษฐานของอากงเซียนแปะท่านศักดิ์สิทธิ์มากหลายๆท่านมาไหว้ขอพรอากงท่านในช่วงที่วิกฤตเรื่องของโควิดแนะนำเลยนะครับสำหรับท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านถ้าต้องการที่จะขายที่ดิน
ครับ
ขายบ้านขายอสังหาริมทรัพย์ไม่ว่าจะเป็นของเราเองหรือเป็นนายหน้าแนะนำว่าถ่ายสำเนาโฉนด
อืม
นะครับ1ชุดทุกแปลงมาหาเจ้าหน้าที่ผมเจ้าหน้าที่ผมจะแนะนำทุกขั้นตอนให้ท่านทราบ
โอเคตื่นเต้นอะ ตื่นเต้นอะไรก่อนได้ผงธูป <laughs> ตื่นเต้นไม่ไหวแล้วเนี่ย <laughs> สาธุค่ะขอบคุณนะคะ
ไหว้อากงเซียนแปะโรงสีเสร็จแล้ว อย่าลืมนะคะก่อนกลับบ้าน แวะตลาดริมน้ำวัดศาลเจ้ากันก่อน ของกินของอร่อยของฝากเพียบ
嗡赞巴拉扎念扎耶梭哈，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 嗡赞巴拉扎念扎耶梭。
巴拉扎耶扎耶梭哈，嗡巴拉扎耶扎耶梭哈。